รู้รักภาษาไทย
ตอนจริง
เอ๊ะ ทำไมจริงถึงออกเสียงแบบไม่มีตัวรอเรือด้วยนะ
โอ้ยแม่คนช่างสงสัย อย่างนี้ต้องถามพี่พศ นั่นไง พี่พศคนเก่งของเราเดินมาโน่นแล้ว
ไงจ๊ะเด็กๆทำอะไรกันอยู่
กำลังดูรายการเพลงกันอยู่ค่ะ แต่พี่นักร้องร้องว่ารักจริงๆ ทำไมถึงไม่พูดว่าจริงล่ะคะ คำว่าจริงสะกดมีรอเรือด้วยไม่ใช่หรือคะ
คำว่าจริงแปลว่าแท้แน่นอนไม่ปลอมไม่หลอกไม่ลวงไม่ปดไม่เท็จเช่นพูดจริงทำจริงอักษรจอจานกับรอเรือในภาษาไทยออกเสียงควบไม่ได้จำไว้ว่าคำว่าจริงจอจานกับรอเรืออยู่ด้วยกันแต่รอเรือไม่ออกเสียงเราจึงอ่านว่าจริงจ้ะเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะจ๊ะ